พอสองคนนี่
ของสาวพวงทั้งพุ่นนี่ของสาวดวงทั้งนี้น่ะ
ว้า น่าจะแม่น
เฮ้ยสาวพวงนี่นี่นี่รอดหัวนี่
จะพวงเห็นยังอะนะ
หมากใหญ่เติบ
แม่นเพราะว่าหากระปิดเนาะปิดค่าสวน
เออของเขาปิดค่าสวนได้มาตากแดดเบิดมื้อ
นี่นะพ่อพี่น้อง
หวานๆเนี่ย หวานแซ่บ
สะดวกไก่ซีเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ชิมไม่สะดวก บาด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สตีฟสวัสดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อสตีฟในมื้อนี้สตีฟก็ได้เดินทางมาหา น้องน้ำผลเนาะหรือว่าสาวน้ำผลเนาะ แต่ว่ามากับพอดีบ่ได้พ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปเวียกเนาะ ก็เลยได้มา อุดหนุนหมักแตงโมซอยน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เถียงหน้าของเพิ่นเนาะเป็นทีมห้อยแล้วแม่พี่น้องเอ้ย ว่ามาคราวนี้กันเนาะผู้หมังมูเพิ่นก็ ถือว่าสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสติก็สิมาอุดหนุนเนาะหรือว่ามาซื้อซอยน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าผู้นี่ก็คือสวนมักสลีของน้องเพิ่นเนาะ นี่ ผู้ ว้าพี่น้องเอ้ยผู้มังมูกะ แบบคือแบบ เอามาป้าไว้เนาะพี่น้องว่าหลายขนาดดกขนาดพี่น้องเอ้ย ว้าผู้สาวผู้ขาวสาวพวงเห็นยังเด้ผู้ ว้าเต้อ พี่น้องเอ้ย ขาวสาวพวงนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้โห ว้าผู้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย หมักหมู หมักซุกๆเลย ผู้พระเจ้ามาซื้อหมักหมูเนาะผู้ ได้หลายพี่น้องเอ้ย เอามาหมักหมูป้าจุ่มไผจุ่มมันวะนี่
เออ
ป้าผู้เบ่งส่วนกันใช่ของเจ้านะสาวดวงกับสาวพวง
นี่นะค่อยเผาอยู่นะ
เราจะนั่ง
ป้า <laughs> คนละกองวะนะ
คนละกอง
สบายดีเด้
สบายดีสบายดีสาวพวง
อ
โดยสบายดีก็ฮ้อนแดด
ป้า เจ้าผู้
ไปห้อนแดด
เจ้าของสวนเพิ่นกะ
มื้อนี้
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี โอ้ย
ป้าเจ้า
มื้อนี้ก็พากันมาบุกสวนหมูเลยมื้อเนาะมานั่งเผาเลยอย่างนี้
นั่งเผาเลยเพิ่นสิเอาเพิ่นเผาอยู่เนาะ
ทั้งผ้ากินพร้อมบ่
ผู้ ทั้งพาทั้งกินผู้นี่ก็ว่าผู้สบายดีแม่ผู้
ทั้งผ้า ทั้งผ้าทั้งกินพร้อมเออสบายดีเออ
ว้ามาหมอมังม่วนี่
กินโมเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อโมเด้อนี่เด้อ
ผู้ นี่มังม่วเพิ่นเนาะผู้ว้าเด้อผู้
แซ่บได้หวานนี่
ผู้ ว้าแต่ละกองแต่ละกองผู้เรียนกันมาเลยผู้
หวานกระบอกคักปานใดเด้อหวานเสียนฮ้อนเด้อ
<laughs>
ไม่หวานบ่เย็น
บ่แม่นหวานเย็นที่ว่าหวาน
เพราะว่า
ฮ้อน
มังม่วมันตากแดดเนาะ
เออบ่แม่นหวานเย็นเด้อพี่น้องเด้อหวานเสียนฮ้อนมัน
ผู้อันนี้กับผู้ละกองว่านี่
ใช่แต่ว่ามัน
พอสองคนนี่
ของสาวพวงทั้งพุ่นนี่ของสาว
ทำแม่นแล้วฮะ
ว้า
ดวงทั้งนี้น่ะ
สะดวกข้าวมักน้อยทว่าสะเนาะ
ที่แท้ อ๋อบ่เอาใหญ่เอาเมื่อเอาใหญ่อะไรเมื่อนักมัน
ว้าเด้อ
เมื่อกินน้ำเบิดบ่
ไกล
สาวดวงก็สาวพวง
ต้องพาอะไรกิน
นานเบิดใส่ตู้ไว้
วัดทางนั้นวัด
จะเอาหมักไงได้สติพุ่นเอา
บอกกันใช้ตู้กัน
ป้าเจ้าพิเศษให้ข่อยบ่นี่น่ะ
เจ็บแขว
ข่อยเก็บกระท่อนไว้ให้เจ้าแล้ว
ว้ากองใหญ่เพิ่นว่าสติพี่น้องเอ้ย
ข่อยนี่สิเอาหมักน้อยพอมันได้หลายหมาก
ป้าเจ้าคือเพลงข่อยแท้
ข่อยยกให้เจ้าหมักไง
<laughs> เพลงข่อยนี่เนาะสาวดวง
1,000
เก็บใส่วันนี้พ่อ
ผู้ลายขนาดพี่น้องเอ้ย
ตายไปอยู่ดอกแม่มึงมา
ผู้เจ้าของสวนเพิ่นเนาะนี่ก็อันนี้ก็คือเอื้อยของสาวน้ำฝนเนาะสบายดี
สบายดี
สบายกัน
นี่เนาะเอื้อยของสาวน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็ปลูกมังโมขายเนาะนี่
มันจะมีคนมาเลาะ
ลูกค้าก็นำมาถึงที่บ้าลูกค้าหลายนี่เนาะแต่ละมื้อก็หลายอยู่บ่
ได้
อ๋อ
โอ้ยมื้อนี้เท่าใดได้มื้อนี้นะ
หลายคนเลยมัน
เขาว่า
ของดีมีหน่อยเนาะเกือบเมียนมาบ่ทันเนาะสาวดวงสาวพวง
แม่น
ไปเบิ่งเอา
เกือบพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นบ่ทัน โอ้เพิ่นพาให้กินเมื่อกี้นี่ได้เนาะนี่
แม่นเนี่ยแซ่บทั้งบาน
ว้าเบิดเป็นทีมห้อยบ่
ทางในมันน่ะสิเป็นสีนี่สีแดงทางนอกสิเป็นสีเหลืองที่ข่อยว่าคิดว่าหมักแตงได้เนี่ย
ทางนอก โอ้สีแดง อย่าคือมักแตงชุ่มเลยสาวดวง
แม่น ถ้าบ่ปาดครับ
มาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ ว้า
มา10บ่
อืม
เพิ่นเอาเพิ่นจักของแซ่บไปได้เพิ่น
เพิ่นจักของแซ่บบ่
ไอ้ห้าแล้วก็สมัคร10,000
เอามันก็โอ้ยผู้น่ะ
หาคัดเอารอดนะเราปิดกล่อง
ไปเลือก
ผู้
ไว้
เอาโลด
นั่งทางน่ะผู้
เก็บไป
เออผู้น่ะชองเอาของผู้ทางน่ะอันเพิ่นปิดน่ะเลือกเอาโลด
เลือกโลดสะพวงเต็มที่ลุย
เลือกเต็มที่โลดค่าสวนบ่มีปัญหาหยังเบิด
ยกเอง ไปไปไปสะพวง ลุย
ให้เลือกหมากไงเด้อสะพวง
สะพวงเลือกซอยเลือกให้ข่อยหน่อยเด้อ ผู้สะพวงกับฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
ก็จะเอา
คำเลือกเองนะเลือกเองนะบ่สู้ก็แล้วแต่เจ้าได้สะพวงเอ้ย
อย่าไปโทษกันพ่อค้าได้ดิบ่
อย่าไปโทษเจ้าของเขาเด้อ
ข้าหันมาเบิ่งให้
แม่นต้องให้แม่ค้าเพิ่นมาเบิ่งให้เด้อสะพวงเอ้ย
หาเลือกเบิ่งใส่สิพัน
แม่น
นั่นก็แม่น
จะควรเลือกได้เฮา
นั่นแหละสองหมากคือสิแม่นใส่สิพันแน่
ลุยซะ
ซองมา15ก็ได้บ่นี่
<laughs> ต่ออีกพี่น้องมีต่อบ่ขาย
อ๋อใหญ่เลยเนาะ
เมื่อ15กับ17ก็ได้นะ
โอ้ต่อได้ต่อดีเนาะสะพวงนี่กะ
หมากบักใหญ่บ่
สะพวงเอ้ย
ตัวเด้นี่เนาะหมากอะไรกับสิลายข่อย
เลือกอันไตรกระจายกะเจ็บบ่
ไปชุกบ่ตะบ่น
ฮะ
ป้าตัวนี้
อันพระเจ้าเราว่าที่นี่หาหมากตัวนั้นมันเป็นแทรกง่ายนะ
โอ้เป็นลายใหญ่แฉกใหญ่เนาะ
ซีเมนต์มันสุกแล้วว่ะ
โอ้ที่เฮ้ย
มา 10,000บ่
10,000 พอซื้อแล้วนี่
เนาะ
แม่นนะหมากสิพันนะ เอาได้ไหม
10,000บ่พี่น้องน่ะ
เอาละพอแต่เมาอีกแล้ว
น่าจะแม่นน่าจะแม่น
เอาฮุบเมื่อกันได้
น่าจะแม่น
เฮ้ยสะพวงนี่นี่นี่รอดหัวนี่
ไปฮุบเมื่อเลย เมื่อกันได้พี่น้องไป
<laughs> จะพวงเห็นยังอะนะ
หมากใหญ่เติบมันพี่น้องเอ้ย
สะพวงอะ
หมาก10,000เด้อเป็นเงินก็เป็นเงินบาทเท่าไหร่เจ้าติ
จ้ะ เป็นเงินบาทก็
20 บาทบ่
20บาท
20 บาทพี่น้องเอ้ยกินจนเลือดไปจะพวงเอ้ยไปปะนั่นสะพวงยังต่อพอขายอยู่
แม่น สะพวงนี่โตเป็นน้อยสะพวงนี่เนาะ
ต่อเป็นเด้อสะพวงนี่
หมัก10บ่อยู่นะ
มักทั่วเมื่อวานนี่ก็ซื้อกะมันหาพันอยากต่อ4,000จะพวง <laughs> 1,000กาวแล้วจะพวงนั่นนี่
สะพวงน่ะสะพวง หน้าหัวทางออกสะพวง
ดุยดิ
ไปสิเล่นก็ได้ดิ
เลยเลยเลย ชาวก็บ่หยอกพ่อหัวกันเนาะสติ
เฮ้ย โดยว่าหยอกเพิ่น
พอมวน
ชุกอยู่บ่นี่เนาะพ่อข้าเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ไปคอแล้วมันซ้ำของเราได้
ชุกอยู่บ่
แม่นบ่เอาอะไรซ้ำของพระเจ้าเลย
เอาได้ยินเพิ่นว่าต้องเคาะเนาะซื้อหมกโม่
ขอบ่
เอาข้อซะ
ขอรู้สะพวง
เคาะก๊อกก๊อกก๊อก
ข้อไปข้อมาแล้วมันแตกแล้วกาสิเฮาก็กินเนาะเพิ่นชื่อ
มันแตกดุดมือ
แม่นดุดมือวะ
โทรศัพท์กระทบ
เอา
ขอให้น้องเลย
แดดแห้งเนาะฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย
เด้อแม่ชิเจ้าบ่เอาบ่นี่เขาจะเอามานี่ได้ค่ะหมากสิบ
เอาให้เจ้าเลือกก่อน
เลือกเอาก้อนเจ้านะให้เจ้าเอาก้อน
จะเลือกเต็มที่แล้วสุดใจแล้วเจ้านะ
หมาก 10,000แน่นี่เขาจะเอาหมากนี่
ไป จะเลือกเต็มที่สุดใจแล้วเจ้านะสุกบ่สุกก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
ตัว10,000บ่
โอ้หมาก10,000กับหมากใหญ่จะได้สะพวงเอ้ย
ให้เราแถมมาอีกหมากน้อย
ดุยแล้วแถมอยู่ดอก
เฮ้ยหมากนี่ค่ะ นี่ค่ะ
บ่ฮู้ว่าสุกหรือบ่ แม่น
เออเอามาก่อน
ไปลองมาเบิ่งก่อนว่าสุกหรือบ่
หมาก10,000 จะเอามานี่
ให้เขาเจ้ามาก่อนพี่น้อง สิพาปิดสาวพวก ยันบ่สุกของเขาเจ้า <laughs> เบิ่งมังม่วงแห้งบ่เป็นอยู่คำแบบซี่นี่สติ
แบบได้สติ
คอนเฟิร์มว่ายังบ่สุกเดี๋ยวนี้นะ
เอาเพิ่นว่ามันเป็นลายไปที่ทุกไหน
ยายอันนี้บ่สุกนี่สติว่ะ
นี่หมากนี่ชุกหรือว่าหมากนี่
หมากได้สาวพวง
นี่หมากนี่น่าจะสุกอยู่
เพิ่มหมากเดินก็มานั่นเพิ่มค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งข่อยสิเคาะเบิ่งเด้อทุกเด้อพ่อ
ของแห้งแล้วมันแตกของเขาเจ้า
โอ้ทุกแล้วทุกแล้ว ทุกแล้วสาวพวงเนี่ย โอ้พระเจ้าเราก็ยังคัดอยู่เนาะ
โหนั่นก็สุกอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังคัดไปพุ่นหรือว่าเฮาไปเลือกเอาอยู่กองนั่นก็ได้
ถ้าเพิ่นคัดเพิ่นมาซื้อได้
แม่นเออเพิ่นเมาแล้วเนาะตัวที่ว่า
เนาะเพิ่นมาเมา เพราะว่าเฮาสิเอาเฮาต้องได้ปิดให้ใหม่สติ
แม่นต้องปิดใหม่อีกเทื่อนึง
นี่พวกลายแม่นบ่ได้นี่
เพราะว่าเพิ่นคัดแล้วเพิ่นคัดเขาเจ้ามาซื้อ
แม่น ก็คือว่าอะไรเนาะ
เด็กไม่เจ้าจะเอาหมากไหน
เอาบางใดใจกระเจ็บ <laughs> หักสุกทุกหมากอยู่เบิ่งหมังมูเพิ่นนี่เนาะเพราะว่า
จะเลือกหมากไหนก็เสียหลาย ฮะ
เบิ่งหมังมูเพิ่นนี่ก็สิสุกเบิดคู่หมากอยู่เบิ่งนี่
ลูกอยู่เพิ่นพากินนี่ก็แซ่บไปหวานอยู่
แม่นเพิ่นพาหมากน้อยๆก็ยังสุกเนาะ
เวลาแบบว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาเฮาก็ต้องกินของหวานเนาะ
แม่น พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเป็นกระท่อมเนาะที่เพิ่นเผางัวพี่น้องเอ้ย
เผางัวกระท่อมบ่เนี่ย
แม่นยันงัว <laughs> ยันงัวเข่าเด้
<laughs> เถียงน้อยคอยอ้าย
โดยเนาะหลังจากที่ว่า
แม่นเพิ่นกะ
<laughs> สาวพวง
พากินหมักโม่แล้วแล้วก็มาเลาะสวนหมักโม่ต่อ
แม่น
มาเลาะเบิ่งมาหาเลือกเบิ่งเนาะหมากที่อยากได้คัดเอาเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าให้เลือก
หาเลือกหมากใหญ่เด้อ
หมาก 10,000 พ่อพี่น้องเลยนะ
เบิ่งหมากตัวที่อยากได้เพิ่นว่าแล้วก็
หมักโม่หมากบ้าใหญ่เนาะโห
กินเรือไปเนาะสะพวง
10,000 นี่
เอาไหมสาวพวง เป็นเงินไทยกัน20 บาทเนาะ
แม่ เป็นเงินไทยก็20 บาทพี่น้องเลย
บ่แพงพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิปลูกได้ชั้นนี้กับป้าโทษเนาะ
ปานนั้นสะพวงยังต่อเนาะสะพวง
เพาะเบิ่งกันเด้อพี่น้องเลย
อย่าต่อแล้วหลายเตียว พุ่นชาอันพวงไอ้พุ่นน่ะ
หมากใหญ่เด้อพี่น้องเลย
มีลายหมากอยู่พุ่นหาเราเบิ่งลายหมากปะ
บ้า
หาเราเบิ่งลายหมู่จะเอาหน่วยอะไรเนาะ
ติไปรอมันกันเด้อ
เราว่าเราป้าน้ำแต่อันสตินะ
เพราะว่าสุกเลยเด้เพิ่นกับ
แม่มันชุบให้ต้องป้าน้ำ
ป้าอยู่แล้วเพราะว่าสุกเลย
คันว่าเฮายังเป็นน้ำใช้มันสิบวมบ่
แม่นมันสิบวมแล้วมันสิแตก
ป้า สะพวง มาตั้งแต่มีแต่หมากใหญ่
ก็ น่าจะแม่นเพราะว่านี่ก็เคยปลูกอยู่
จะเลือกหมากไหนก็เสียดายหมากนั่น
เรียกพี่เสียดายน้องบ่
เจ็บไม่อยากคนไหนใจฉันก็เจ็บ ป้าพี่พี่สติพี่พี่
ว้าทางนี้คือมีแต่หมังใหญ่แท้นี่
นี่มาสีแซ่บพันทั้งนี้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เนี่ยข่อยจองได้สาวพ่วงข่อยเห็นแล้วนี่
พอเห็นแล้วพอเห็นแล้วดิ
ข่อยพ่อได้หมาก็ไงพี่น้องเลยนี่เราไปโลมาเนี่ยเนาะ
ว้าได้หมักแซ่บได้สะดวงลุย
สาวพ่วง มาพี่จะทำเนี่ยเฮ้ยจะหมาไง
เอาแม่จะดวงซุกกันนี่นะ
ข่อยจองได้นะสติไว้น่ะ
จองแล้วเจ้าเอาข่อยไปหาก่อนเด้อ
ไปหาแม่เจ้าน่ะข่อย พ่อได้ข่อยน่ะ
ว้านี่ข่อยกับพ่อแล้วนี่สะดวง
ไอ้พ่อเอามาให้แม่เจ้า
นี่นี่นี่ใกล้กันเลย
เนาะ ข่อยพ่อได้ข่อย
นี่เฮียงกันสะลอนอยู่ นี่ เออพูดมาจัก ฮะ
พันทั้งนี้มันสิพันมันคือกันได้
แม่น
แต่ละพัน
มันจะมีหลายสายพันธุ์เด้ เราพ่วงสะดวงใช่บ่
แซ่บมันแล้ว
มาแม่เจ้าบ่กินบ่
ตากแดดกินเนาะ
กิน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 
แซ่บบ่แซ่บแล้วตากแดดกิน
เอาไปให้ฉันผิดหรือว่า
ว้าตะโอ้
ปกติเพิ่นบ่กินบ่นี่มาเด้อ
พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
เป็นห่วงให้น้องมาน้ำกันบ่กินเนาะ
อาสติข่อยเพลงเจ้า
ว้าเป็นห่วงข่อยบ่นี่
แมน
ว้าสาวดวง
ธรรมดา
ขอบใจขอบใจสาวดวง
ให้สติกินกันนะ แซ่บแซ่บจังนี้
หูคนเพลง
ใช่หมากนี่แซ่บบ่หมากนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยแดงคักเป็นยังโห
มันน้อยมันน้อยคำมามันใหญ่จังหน่อยแห้ง
พากันมานั่งกินอยู่ข้าสวนเลยเหมือนเนาะ
กรอบมากแล้วหมังเลย
น้อยก็สุกคักกันเนาะแซ่บบ่เฮ้ย
ฟังให้เพิ่นทาง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเด้อเบิ่งท่าทางนี่ <laughs>
แซ่บ
แซ่บมาแล้วนี่
แซ่บอยู่ใช่
อ๋อเตอแซ่บคักเนาะ
บอกเพิ่นแม่แซ่บอยู่
ทำกินเย็นไม่แห้ง
เนาะเว้ย
ป้ามันเย็นก่อนก่อนเนาะนี่มันฮ้อน
ใช้ตู้เย็นเนาะ
มันยังไรไปได้ไปกิน
ใช้ตู้นี่คักจะได้นี่
ยังบ่ทันได้คัดแล้วเลย
ป้าบ
ตัวนั้นหาหน่วย
ยังเลยหางเช้า
ช้ำนี่นะหน่วย5,000 เด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
สบายดีสวัสดี
มื้อนี้มาบุกสวนหมักโม่ <laughs> ฮอดสวนเลยผู้ เจ้าของสวนหมักโม่ก็พาให้กินอีกผู้
โอ้สุกคักอะไร เปิ้นพาให้กินอีกเนาะ
เด้อเพื่อนพี่น้องเลยมาเด้อเนาะ
บอก แนะนำเจ้าของสวนแน่
มากินหมักโม่นำกันเด้อผู้
เออแนะนำแน่เจ้าของสวนเพิ่นนั่น
บอกคุณนาพระมวน
ว่าคุณน้าผ้ามวนว่าซื้อซ่องเพิ่น
ขอบคุณนาพามวนบ่
แม่น แม่นเจ้าของซ่องปลูกหมูนี่นะ
แน่นเพราะว่าหากระปิดเนาะปิดค้าสวน
เออของเขาปิดค่าสวนได้มันตากแดด
นี่นะพ่อพี่น้อง
หวานหวานไง
มันมือ
หวานแซ่บ
สะดวกไก่ซี่เบิ่งกันเนาะ
โอ้ชิมไม่สะดวก บ่ อาสติได้ซื้อหมังมูเนาะเอามาหมังมูเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่ หิวมากหิวเมื่อจะมาได้พี่น้องเอ้ยโห ได้เช้าเมื่อยเนาะสำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ย ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติพิดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ย โดยสติก็ต้องขอขอบใจเนาะ FC ทุกท่านเนาะ ที่เขามาชมคลิปสติแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ย โดยสบายดี